ฝั่งในสนามวังประจันตอนนี้ที่ผู้รักษาประตูของ ชัดเจนนะครับ กติกาก็ ไหลคืนหลังลูกนี้เบียดได้ครับบ้านสวน บอลยังไม่ทัดครับผู้ตัดสินสะบัดศีรษะบอกไม่ทัดครับ ก็ทัดไม่ได้วันนี้นั้นเสื้อเบอร์14ชำรุดต้องใช้เบอร์15 16แทนมาแจ้งก่อนล่วงหน้าครับเพื่อความสบายใจ มีสัญญาณ โอ้โหแล้วเป็นการยิง สวนทาง สมเด็จอีกครั้งหนึ่งครับ วังประจัน โอ้ย รับงานแทนไปครับว่ามีอะไรผมรับหมดครับแทนอบต.เหล็ก แล้วผมเรามาประชุมล็อก2ครับที่ร้านน้ำชากับอบต.เหล็กอีกทีหนึ่งครับเมื่อคืน ครับ อย่างบังกันอยู่ครับสมเด็จไปล็อกครับ คู่สองมาเลยครับคู่สองมาเลย วันนี้ไม่ตกสักสี่คู่ครับได้อยู่รูปอย่างนี้ จี้มาเลยครับฝ่ายจัดฝ่ายเร่งรัด ก็แจ้ง ให้นักเตะวิ่งเก็บหลักฐานกันอยู่นักกีฬาไม่ได้เล่นครับผู้จัดการต้องดำเนินการเองครับ รอชื่อนั้นชัดเจนแล้วผู้จัดการเลยครับ จำหรีเบอร์กุญแจไม่ระวางทีครับจ่ายเพื่อยืนยันบางทีเพื่อความพร้อมค่าลงทะเบียนแต่นักกีฬาบัตรประชาชนกับความพร้อมเตรียมพร้อมนิดหนึ่งครับ ก็แจ้งเพื่อทราบครับคู่ต่อไปหลังจากนี้ครับคู่ต่อไปหลังจากนี้ หาดทรายยาวกับเกาะยวนครับบาทยักษ์หาดทรายยาวกับเกาะยวนครับผู้จัดการทีมเช็ครายชื่อหมดสิ้นสายครับ เพราะว่าถ้าไม่ทันนั้นถือว่าทันแล้วครับท่านมาถึงแล้วความพร้อมเตรียมแล้วครับ อย่าคิดว่ารายชื่อไม่ต้องเก็บบัตรก็เก็บเล่นไปก่อนยังไง ก็ แบ่งทราบตัวผู้เล่นครับหมุนกันเล่นได้ตลอดครับออกแล้วเข้าได้เข้าแล้วออกได้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมาเปลี่ยนที่เส้นกลางสนามครับที่หน้าป้ายถ่ายรูปครับ นักกีฬาคนออก ขอโยนก็เพื่อนยิงไปแล้วครึ่งหลังยังประกาศรายชื่อไม่ได้ว่าใครยิงครับ หมายเลข ถ่ายโอเคครับ หลุดไหนครับหลุดข้าง ผู้บังกระโหลดคนแรกครับ ยิงก่อนแล้ว โอ้ขยับไม่ทันครับ นะครับ ยิงสองคนฆ่าทั้งสองครับต่อไปครับเป็นผู้ตัดสินครับตัดสินใจเอาเอง โอ้รอค้างอีกแล้วครับ โอ้ยดังปึ๊ดหายครับ มาเลยครับตอนนี้ประกาศเลย โอเคครับ
ครับก็ขอบคุณโดยสมาร์ทนะครับ พบกับผมต่อนะครับใน คู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับ จบไปแล้ว2คู่ สกอร์เกิดขึ้นแล้ว6นักเตะที่ไม่ว่างในทีมของท่านครับท่านนำหลักฐานมาส่งได้เลยครับพรุ่งนี้เจ้าตัวมาก็ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ถ้าท่านส่ง7ก็พรุ่งนี้ก็เล่น 7นะครับบาดเจ็บไป1ก็ต้องเล่น6นะครับ ลุยต่อครับบาทยักษ์ อันดับ4ที่หาดทรายยาวครับ ไม่ถึงไอโนเชา มาดูฟรีคิกครับจะใช้สูตรไหนครับของทางฝั่งบาทยักษ์หาดทรายยาว เล่นสั้นกดด้วยซ้ายครับไม่เหลือครับอโนชา กว่าจะได้ขันนะครับ แล้วก็ฝ่ายที่ตรวจสอบหลักฐานนั้นตรวจสอบด้วยความเข้มข้นนะครับ ทุกทีมจะใช้เส้นไม่ได้แน่นอนนะครับ ว่าคนนี้ลืมพามาวันพรุ่งนี้ได้ไหมมากระซิบข้างหูบอกตรงนี้ชัดเจนว่าไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ลงสนามครับถ้าลืมบัตรมา แต่ว่าถ้าท่านมีแอปไทยดีมานั้นสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับเพราะว่าในแอปไทยดีนั้นจะมีข้อมูลของทุก วงศกรทุ่มไกลขึ้นมายังไม่ผ่านครับ วีรยุทธ์ ไป2-0ครับนักกีฬาสัมผัสมือครับมาอัพอภัยซึ่งอะไรกันครับจังหวะก็มีปะทะกันบ้างครับ ยังมีอีกแมตช์หนึ่งนะครับของทางฝั่งกอยัวที่ปกตินะครับถือว่ารอบเพลย์ออฟ เริ่มเกมแล้วครับคู่นี้บางตัวสมานน่าจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของหมู่5อยู่ครับ ฟารุก ยังครับ บุครียกไปไม่มีใคร นะครับ ดีบลีกขี้นก1 กิโลนะครับ เอาไปขายเอาเองครับได้กี่บาทครับพี่ดนบอกว่า <laughs> ของกลางสนามครับฟารุก ง้างแล้วครับ สุดท้ายก็ ต้อง control บอลใหม่ครับ ฟารุกมีพื้นที่มีเวลาเข้าขวาแล้วสับไกลทันทีหลุดอามีนนี่เก้าหัวหมดแล้วครับ เคลียร์อย่างเดียวแล้วนะครับเจบีลังเคลียร์ไปก็เหมือนกับเตะไปชนกำแพงครับกลับมาอีกแล้วครับ ฟานัท จังหวะนี้มีไหลข้ามไม่ทะลุจากเตะ
ไป1-0ครับ ที่นั่นก็รอพบคู่ต่อไปแล้วก็ เดี๋ยวปัญหาก็รอผลครับ รอผลจากคู่ในรอบในแมตช์ต่อไปว่าจะพบกับ 8นันทวัฒน์สิงห์นำรอบหมายเลข26กิตอายมาเรียนหมายเลข38ยูสมอินดาฟา บ้านสวนครับก็ต้องเล่นแบบนี้เพื่อวัดดวงได้ชนะนั้นมีโอกาสครับเพื่อจะวัดชั้นเข้าสู่รอบ2เหมือนกันมียูสมอุเจ18ครับสมเด็จการเอก7มนัส กาเวนเวท5ครับบรรจุลใบแดว6อาทิตย์ยงหมาด8พัสกรการาเวท12ยูสมแหนติ่ง15สาธิตปาสี11พุทธกรกุยดำ14และก็ตอนนี้ กอหลำ18ครับ ทีมชุดนี้เป็นมีคุณศาสตร์กุยดำครับเป็นผู้ฝึกสอน ขาวล้วนนั้น วังประจันหมู่3ขาวแดงนั้น ยิงไปแล้วครับอ๋อชันแลบครับประตูเซฟเอาไว้19ครับ ครับผม มีอาการนิดหนึ่งครับ โอ้ยอดลึกไปครับ จากห้องนายกครับบริการอาหารว่างครับยา บริการอาหารว่างให้เขาจุดกูไปเว้ยแล้วกว่าเราบันทึกนะอย่าเตรียมอาหารว่าง <laughs> ออกแต่ห้องอย่างแก้วเปล่าๆกับน้ำร้อนในติ๊กวางจริงๆ ไม่กล้าขัดขืนคำสั่งนายกนายกบอกอาริยาไปเตรียมอาหารว่างให้หน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แว่นตาคนชราครับผมออกมาจะสักแก้ว เจออาหารว่างจริงๆครับ ขัดจังหวะการเล่นครับ ก็คู่ต่อไปครับน้องนูรินกับ เขาสอยดาวครับพร้อมลงสนามครับ
แล้วครับ อามิ ของบอลหนีมาสวยครับสุรี ออกไปที่อาสัน โดนตัดฟาวครับ yellow card ครับได้แรกทีมงานจด สายช่องแคบมาลากาก็ซัดเลยครับสุดท้ายไม่รู้ไปไหนยานยนต์ครับ ขอบคุณซ้ำๆน้ำดื่มครับบายเจบายูไนเต็ดขอขอบคุณกาหลงคาเหล็กด้วยนะครับทางสนามครับ ทางสนามครับเซตบอลแล้วครับ ดึงเวลาแล้วเพราะว่าได้เปรียบอยู่1ประตูครับเขาสอยดาว จากจังหวัดโซนใกล้เคียงครับ ณัฐวุฒิเก็บบอลได้ สอยดาว ไม่พลาดครับอามิดเต็บสัน เข้านะครับ
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ดูครับคู่นี้ หาโต๊ะขุนรายชื่อมาแล้วครับ ขอรายชื่อ ของ
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
สุมาตรา อย่างแจ้งบอลกันอยู่ตวัดด้วยบอลเปิดมา ไม่โดนครับอานิรุตจะพลิกหนียังไม่ผ่านครับ เกมโต้กลับ อาลิฟของเกาะยวนทำยังไงเดียวต่อเดียวเจอกับชาริฟ สุมาตราต้องคืนหลังครับเยี่ยมไหมวานี้นพดลตัดบอลคืนมาได้ครับหน้าโต๊ะขุนศักดาอานิรุตไหล ไม่เข้าครับชาริฟ โทษไปนะครับนาโตขุนก็ต้องไป ลุ้นนัดที่2กับบาทยักษ์หัสยาวต่อนะครับ ส่วนเกาะยวนก็
สายนี้ครับ แมตช์ที่2ของ ฉลุงเจบิลังครับฉลุงเจบิลังนั้น เสื้อนั้นยังไม่มีเบอร์ครับสกรีนเบอร์ไม่ทันได้แต่ ชื่อของผู้ให้การสนับสนุนเท่านั้นและก็ชื่อทีม เบอร์นั้นยังไม่สกรีนมาครับส่วนฝั่งของฉลุงท่าคลองครับวันนี้ส่งผู้เล่นหมายเลข18สงกรานต์ครับผู้เล่นหมายเลข4อมรินครับสหัสดิน แล้วก็ โมบินสังยาจา50ครับอานัท มากากิหมายเลข54พุทธกรครับหมายเลข22อภินันท์เหมมานหมายเลข10ครับอนุจาสังยายาหมายเลข90มาหมัดอาหลีรอยมันหมายเลข12อิตาเระ แล้วก็ฉลุงเจบิลังนั้นแน่นอนว่าเส้นทางการร่วมแข่งขันฟุตบอลน้ำร้อน คู่นี้ชนะ บ้านสวนกับ ควนโตเจนั้นไปแพ้มาครับบ้านสวนนั้นชนะ วังประจันมาควนโตเจนั้นพลิกแพ้วังประจันมาครับวังประจันนั้นช่วงเช้าขยับร่างกายไม่เข้าที่ครับส่วนบ้านสวนนั้นอยู่ใกล้มาขยับร่างกายเข้าที่แล้วยิงได้4ประตู มา ควนโตเจมาแมตช์แรกก็ไปพลาดท่าพ่ายให้กับ วังประจันครับตอนนี้วังประจันก็ลุ้นอยู่ครับคู่นี้แต่ละทีมแต่ละสายไม่มีทูเอียครับ โนอบตมาดอองเอคุมอยู่ขอบสนามไม่รู้ยกมืออัดฉีดหรือยังไงครับ <laughs> ยกมือ3นิ้วอัดฉีด30,000หรือว่า นักกีฬาในสนาม3บินแล้วไม่เคลียร์ทีก็ไม่รู้ครับ <laughs> ยกมือตามสัญลักษณ์ ครับควรโตเจ ง้างแล้วครับ19 19ครับ จังหวะนั้นสวยแล้ว ยังทั้ง3คนมาที่หลังกองบริการเลยครับ
นั่นเลย ใจเลย อยู่ตรังเลย อยู่ตรัง
เอาละครับพลิกนาตขุนเกี่ยวบอลไม่ได้ครับบาทยักษ์ยังได้อยู่ครับวนบอลยังจังหวะ ไม่ถึงครับ อนุเจ้าครับบอลมาไม่ถึงแล้วมีตัวซ้อนครับ มีตัวซ้อน คืนไม่ได้ โอ้เกือบไปแล้วครับสุนัยกรมเมืองนี่เซฟสุดยอด ครั้งมา
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
เจ้าเกี่ยวบอลได้แล้วครับ
กดไลค์หน่อยครับ
โอ้ สร้างเดิมครับโอ้โห ถอนหายใจใหญ่ทั้งคนยิงทั้งคนรับคนที่สองครับส่งใครครับ โอ้เกือบไปครับ เกือบทั้งคนยิงทั้งคนรับใจหายวาบหมดเลยครับ ต่อไป
คู่นี้ เริ่มครับ เจ้าบ้านก็ คงจะเป็น ฝั่งบ้านค่ายครับจากตำบลทุ่งนุ้ย เจอกับห้วยคล้าจากตำบลที่เสาแรกยังติดราวุธเบอร์สองเก็บได้อดีสองด้วยซ้ายยังติดอยู่ครับ โอ้โห ไม่ผ่านพิรกิจรอสิริขึ้นมา ตวัดไปโดยสุวิทย์ครับยังไม่ผ่านวรวิทย์เก็บได้ต้องคืนหลังครับ ราวุธ
ขอกล้องครับหนึ่งสองสาม
วรวิทย์ชาชาก็ยังไม่ผ่านครับ ห้วยคล้า เชิญผู้จัดการทีมของทองเกมเริ่มแล้วครับ ตวัดซัดไกลเลยครับคุณกิบลีทองศรี ต่อและ โดนแซะจังหวะนี้ ตอนแรกมันอาดัมอารัตยังเบียดยังบังอยู่นะครับ ตอนนี้พักกระพลเข้าวางเสียเหลี่ยมนะครับ เป็นฟรีคิกของ ระยะอันตรายพอสมควรนะครับ ในท้ายครึ่งแรก เราอย่าดูบอลยุโรปมากเกินครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้ากรอบประตูนี่ถ้า ดูบอลยุโรปเยอะเกิน ต่อและ เหมือนจะ ออกซ้ายครับณรงค์เดช คุณกิบลี
ค้างไว้ค้างไว้
ไหลมา ขอขอบคุณโรงไฟฟ้าสตูลคลีนพาวเวอร์ ขอขอบคุณฟิทาน่าไอทีโฟนบุญสนนะครับ ของคุณอลิสเครื่องสำอางเปิดท้าย มันต้องอย่างนี้ครับฟุตบอลครับ เจตนาตัดฟาวก็ไม่ว่ากันที่อยู่ในสนามเท่านั้นนะครับ อิสเรศครับอัดเลยครับ ทัศนะนี่ก็บินตรงมาจากชลบุรีเลยครับมาช่วยกองกัวบ้านเกิด คำนวณ ออกไปที่ อิสเรศ ทัศนะเปิดก็ ย้อนหลังเพื่อนหมดเลยครับหลุดออกเส้นหลังไป โดนตัดบอลไปแล้วครับมาดูเกมบุกของทางฝั่งตัวตึงอันดามัน ไปแล้วครับอารัน2-0ครับตัวตึงอันดามันตันหยงโปนำอยู่นะครับ
อับดุลรอนวิครับหมายเลข18ครับวรายุทธครับหมายเลข20เลข10แล้วก็มีตูวัน ตูแวเมเซงครับหมายเลข13อันดาวุฒครับรวมสาย57 FC ครับ17แล้วก็ ดีเลาะครับเจนและหมายเลข7ครับ เอาน้องๆฝ่ายสกอร์เคลียร์100ด้วยครับน้องๆฝ่ายรับผิดชอบสกอร์สรุปว่าใครรับผิดชอบสกอร์ครับเคลียร์100ด้วยครับ
สองสาม ค้างไว้
เล่นครับเล่นครับ
ค้างไว้
9อยู่สุขการศึกษา19ครับ อนุวัฒน์ มาริกันหมายเลข8สุไลมานศรียานหมายเลข12สุจิตสืบเหมครับ ถึงไหมถึงไหม ถึงครับ ถึงแล้วแต่วันนั้นต้องได้หนองสนาม ผู้เล่นหมายเลข9ครับ หมายเลข8ครับผู้เล่นหมาย
พลังหนุ่มจากบ้านควนนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งครับ ย้ำนักกีฬานะครับทุกทีมเลยนะครับให้เกียรติคู่แข่งขันนะครับ บางคนก็จุดยาวนะครับ โซและ ลำเลียงบอลขึ้นมามองหาพื้นที่ออกขวาครับ55อิบราฮิมยาประจันอิบราฮิม เสียจังหวะไปหน่อยหนึ่งครับโดนตัดบอลได้ ลุยต่อครับตาลา ไว้ถอนคืนหลังให้กับ เฟาซาน ไม่กระชอกครับ 1-0ครับน้ำร้อนที่ตะวัน วาลุยแล้วฟัตวาส่งโอ้โห บอลบังบดนะครับ เก็บบอลได้ครับตรงกลางสุริยามองหาเพื่อนโยนไหลไปท้ายจังหวะนี้ ผู้ตัดสินบอกว่า21 โซและเก็บบอลได้ โดนเคลียร์ออกข้างสนามไปครับ บอลอะไรครับบอลอะไร ดูนักกีฬาด้วยครับ ให้ย้อนเติมเกมมาครับบอลย้อนไหลมาที่ธนกิจออก เปิดตั้งลำใหม่ครับจากขึ้นทางไหนดู ถอยมาสวยครับ ใช้ก้อย สุริยา เก็บตกไม่ถึงครับแต่ว่า สองครับ ขาออกไปเปิดมาสวยครับทองตัว ไหลไปยังไม่ผ่านครับ
โอเค
รัตนพลจากเสงกะทุ่มมา ไปที่ปวริศ แทงข้างนี้ยังไม่ผ่านคลองตัวครับ ได้เปรียบผู้ตัดสินให้เป็นเกมต่อเนื่องของชวนโทครับล็อกหนีมาได้ตวัดด้วยซ้ายครับ
ค้างไว้ค้างไว้
ส่วนโค้ช ของตัว มีรายการก็ ส่งข่าวมาครับ
อย่าละเลยหน้าที่ตนเองครับการแข่งขันยังไม่จบตอนนี้ โอเคครับ ห้ามนั่งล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 ง ลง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 